แล้วแม่หลิวครับ มันมีอีกเคสหนึ่งที่เคสที่คุณตาที่เป็นมะเร็งปอดแล้วก็น้ำท่วมปอดนะครับ แล้วก็ มีสัมภาษณ์อยู่ในคลิปนะครับแม่หลิวครับช่วยเล่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีคนใหม่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
รบกวนแม่หลิวช่วยเล่าเคสนี้ให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปว่าตอนปัจจุบันนี้เป็นยังไง แต่ขอให้เริ่มต้นตั้งแต่แรกว่าแม่หลิวไปเจอยังไงมา แล้วก็มีอาการหนักขนาดไหนนะครับรบกวนแม่หลิว
แม่หลิวเจอค่ะจะเล็กที่ว่า คือเขาเห็นตาของแม่หลิวอะตาเนียมคนที่เป็นมะเร็งลำไส้อะค่ะเริ่มแรก แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากลองกินดูว่าเผื่อจะหายเหมือนตาเราเหมือนตาของแม่หลิวอะ ทีนี้ ก็เลยเข้าไปหาเขาว่าอาการเป็นไงบ้างคะ ถาม ลุงคนที่เป็นมะเร็งปอดค่ะอาจารย์ที่ว่า สอบถามดูเขาบอกว่าเขา ไปตรวจหาหมอบอกว่าเป็นมะเร็งปอดระยะที่3ค่ะอาจารย์เล็ก แล้วทีนี้แม่หลิวก็สอบถามว่า หมอเขาบอกว่า คือว่ามันเป็นแบบทั้งไอทั้งแบบ เหนื่อยหอบ คือนั่งอยู่นะไอตลอด 24 ชั่วโมงอะไอแบบเหนื่อยอะที่แม่หลิวเห็นครั้งแรกนะคะ เขาแบบว่าเขาเหนื่อย แม่หลิวก็ สอบถามว่าแล้วจะกิน คิดว่าจะกินผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะแม่หลิวก็เลยว่าขอแนะนำนะว่ากินตัวเนี้ย มันคือก็เขาช่วยได้แต่ต้องว่า ต้องกินแบบ ต่อเนื่องแล้วกินแบบที่ว่าแม่หลิวก็แนะนำกินที่ว่าโปรโตเอสอะค่ะ กินล้างลำไส้ก่อนล้างแบบ ขับเลือดขับอะไรที่ว่าเลือดที่มันเหนียวมันหนึบอะไรของเขาอะไร ก็คุยให้เขาฟัง
อย่างนี้ไม่เหลวก็คือว่าเคสนี้เป็นมะเร็งปอดระยะ3เข้าระยะ4ถูกไหมฮะ
จ้ะ
เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็มีปัญหาตามมาก็คือในส่วนของปัญหาน้ำท่วมปอดใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
และตอนที่เขาเป็นน้ำท่วมปอดเนี่ยเขาต้องไปรักษากับคุณหมอยังไงครับแม่หลิวครับ
คือคุณหมอจะนัดเขาทุกอาทิตย์อะค่ะอาจารย์เล็กทุกอาทิตย์เลยเพราะว่า เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันน้ำมันท่วมปอดแบบ ต้องเจาะแบบแผ่นหลังทางสันหลังอะค่ะ
ก็คือเจาะเพื่อเอาน้ำที่มันอยู่ในปอดให้ออกจากปอดได้ใช่ไหมครับ
ตรงข้างๆอะ ค่ะต้องเอาออกเพราะถ้าไม่เอาออกเขาก็คือเขานอกอะเขานอกเลย
แล้วก็ต้อง ครับ เขาต้องทำอย่างนี้ทุกสัปดาห์ใช่ไหมครับ
ค่ะแรกๆอะ
อืม
ทุกสัปดาห์เลยค่ะอาจารย์เล็ก
พี่เล็กขออนุญาตด้วยนะครับพอดีเคสเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่เจาะเอาน้ำออกจากปอดเนี่ยคือพูดจะไม่มีเสียงเนาะแม่หลิวเนาะที่เราไปที่
ครับแล้ว เออ
ใช่
บอกว่าเวลาพูดอ่ะคือจะไม่มีเสียงออกมาเลย แล้วจะเหนื่อยจะหอบ
ใช่ ยังไม่มีเลยค่ะ
แล้วก็จะไอเป็นเลือดด้วยนะครับ ก็เลยต้องไปเจาะเอาน้ำออกจากปอดนะครับ ถึงจะมีเสียงขึ้นมานะครับพี่เล็กครับ
อืมนกช่วยกับแม่หลิวเล่านิดหนึ่งเพราะว่าแม่หลิวอาจจะ อะไรว่าอาจจะตื่นเต้นอะไรประมาณนี้นิดนึงนะครับรบกวนด้วย
ครับ ก็คือเคสนี้คือผมเองก็ได้ติดตามช่วยกับแม่หลิวด้วยเนาะเป็นทีมงานทางโซนชัยภูมินะครับก็คือเป็นมะเร็งปอดนะครับเนาะแล้วก็น้ำท่วมปอดคือเหนื่อยหอบคือไม่มีแรงเลยนะครับเนาะที่แม่หลิวเข้าไปเนี่ยแม่หลิวก็โทรกลับมาหาผมวิดีโอคอลว่าเนี่ยอาการเป็นถึงแบบนี้แบบนี้เราจะต้องทานตัวไหนก็เหมือนที่แม่หลิวแนะนำเลยนะครับหนึ่งก็คือตัวไฟโตเอสนะครับก็ต้องล้างลำไส้ก่อนสองคือเม็ดผักสามคืองาดำ นะครับก็ให้ทานไปช่วงแรกแม่หลิวให้ทานครั้งละ3เนาะแม่หลิวเนาะ3เช้า3ก่อนนอนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
และทีนี้นะครับเนาะพอทานไปสักระยะหนึ่งอาการก็เริ่มดีขึ้นคุณตาเองก็ เหมือนกับว่าการเหนื่อยการไอก็ลดน้อยลงนะครับเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เสียงก็มีโดยที่ว่าไม่ต้องไปเจาะเอาน้ำออกตาเองก็เพิ่ม เนาะแม่หลิวเนาะตอนนั้นตาเพิ่มเป็นมื้อละ6 เม็ดไหมครับ ที่ตาบอก
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
นะครับ ก็เพิ่มเรื่อยๆครับก็ตอนนี้ก็คือ
เพิ่มตัวยาขึ้นมา
จากที่ต้องไปหาหมอเจาะเอาน้ำออกจากปอดอยู่เรื่อยๆตอนนี้ก็คือไม่ต้องไปนะครับเนาะแล้วก็ร่างกายก็ฟื้นฟูระบบต่างๆในร่างกายก็ฟื้นฟูขึ้นมาตอนนี้ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นมากกว่า 80% แล้วครับสำหรับเคสนี้ครับ พี่เล็กครับ
โอเคขอบคุณครับแล้วคุณตาแม่หลิวที่เป็นมะเร็งลำไส้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะอาจารย์เล็กตอนนี้แบบสดใสอะตอนนี้คือขับรถทั่วหมู่บ้านแล้วค่ะตอนนี้ใครเห็นก็ดีใจด้วย
ที่เขาเรียกว่าหมอรัฐหมอหลิวเนี่ยก็เกิดจาก2เคสที่หนักๆเนี่ยครับก็คือเป็นมะเร็งลำไส้กับมะเร็งปอดแล้วก็เคสที่แม่หลิวแชร์เมื่อตะกี้นี้ที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเบาหวาน ที่ขานะครับเป็นแผลใหญ่มากเคสนี้ผมก็ได้ไปเจอแล้วก็ได้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองเหมือนกันครับคือปกติเนี่ยแผลนี้จะลามครับลามเยอะมากแล้วก็ขาที่บวมเหมือนเป็นโรคเท้าช้างแบบนั้นเลยนะครับแต่พอได้ทานผลิตภัณฑ์3ทหารเสือของเราไปนะครับตอนนี้แผลแห้งแล้วก็แผลก็เล็กลงเล็กลงแล้วก็ขาที่บวมอยู่ ก็ยุบลงครับเมื่อ ตอนที่ไปจัดงาน LOM ที่ชัยภูมิท่านเองก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ด้วยแล้วเดี๋ยวเคสนี้ครับมีคลิปที่แม่หลิว เพิ่งเริ่มให้ทานตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็หลังจากนั้นผมก็มีทำคลิปไว้อยู่เดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับในกลุ่มสภากาแฟ ได้ชมกันด้วยนะครับนะครับประมาณนี้ครับพี่เล็กครับ
โอเค